ลานม้าเขลางเตรียมพ่อม้า ชื่อแอนดา นะครับ ตอนนี้ ถึงวันนี้แอนดาอายุได้2 ปีกับ 3 เดือน ถ้าเป็นคนก็ แอนดาก็อายุ 15 เกือบเกือบ 16 นะครับเกือบ 15 เกือบเกือบ 16 ปรากฏว่า วันนี้นะครับ วันนี้ ประมาณ2 ทุ่มกว่าๆชาลีอยู่บนบ้านพัก ได้ยินเสียงผิดปกติ ที่คอกม้า จึงลงไปดู นะครับ จึงลงไปดู ปรากฏว่าเห็นแอนดากำลังเล่นกายกรรม คือข้ามรั้วไปแต่ข้ามไม่พ้นนะครับ ตัวโหนต้องแต่งอยู่กับรั้วแบบนี้ครับ เท้าทั้งสองแตะพื้นแบบพอดีพอดีจะข้ามไปก็ไม่ได้ เพราะว่ารั้วก็สูง นะครับ ถามว่าชาลีตกใจไหมชาลีตกใจ แต่ชาลีมีคติเตือนใจอยู่ว่า รักมาก กังวลมาก ภาระมาก เสียค่าใช้จ่ายมาก เพราะฉะนั้นพอชาลีเห็นว่า แอนดาแขวนอยู่อย่างนี้ ก็ตั้งสติก่อนนะครับ แล้วก็ทบทวนว่าทำไมแอนดาถึงข้ามรั้ว ไปแบบนั้น นะครับ อันนี้คือวิดีโอตั้งแต่เช้านะครับ ตั้งแต่เช้า แอนดาจีบไอคินะครับ ซึ่งเป็นสาวใหญ่ และโดยปกติ ไอคิจะไล่แอนดานะครับ เพราะฉะนั้นแอนดาก็ไม่กล้าเข้าไปหาตรงๆ เพราะว่าถ้าเข้าไปหา เผลอๆก็โดนเตะ จึงอยู่อีกข้างหนึ่ง แล้วจนถึง2 ทุ่มกว่าๆคงรวบรวมความกล้านะครับ แทนที่จะอ้อมออกประตูไปแล้วเข้าไปคอกโน้น ข้ามรั้วซะเลยนะครับ ข้ามรั้วซะเลยก็โหนต่องแต่งแบบนี้ครับ โหนต่องแต่งแบบนี้ ชาลีตั้งสตินะครับ ถึงแม้รักมาก แต่ว่า ไม่ได้กังวลมาก ถ้ากังวลมากชาลีคง โทรชวนใครต่อใครมาช่วยกัน นะครับ หรือไม่งั้นชาลีคงลงมือตัดราวเหล็กนะครับ ด้วยตัวเอง ซึ่ง <coughs> คงจะ ทั้งใช้แรง และก็คงจะต้อง ซ่อมราวเหล็กหลังจากที่แอนดา ปลอดภัยดีแล้ว นะครับ คิดวิธีธรรมชาตินะครับ คิดวิธีธรรมชาติ เอาก้อนฟางซึ่งมีอยู่แล้ว ไปวางที่เท้าหลัง นะครับ ไปวางที่เท้าหลัง ปรากฏว่าไม่ได้ผล เลยเปลี่ยนมาวางที่เท้าหน้า นะครับ พอแอนดาเห็นว่าก้อนฟางอยู่ที่เท้าหน้า คงคิดว่าถ้าก้มตัวลง นะครับเอาอกไถลงบนก้อนฟางคงไม่เจ็บ นะครับเขาจึงก้มหน้าลงแล้วใช้อกไถลงไปกับก้อนฟาง นะครับ เพราะฉะนั้นเท้าหลังก็ลอยขึ้นเท้าหลังก็ลอยขึ้น ก็ข้ามรั้วออกมาได้ นะครับข้ามรั้วออกมาได้อย่างปลอดภัย เพราะฉะนั้นชาลี ขอ แนะนำนะครับว่าถ้าเจอปัญหาแบบนี้ตั้งสติให้ได้ นะครับ แอนดาปลอดภัยนะครับไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว